สำหรับแขกรับเชิญในรายการของเราวันนี้
ครับ
นะฮะเป็นสายกินเหมือนกันแต่สำคัญเขาเป็นนักร้องมือต้นๆของเมืองไทยครับ
อื ม นักร้องคุณภาพอีกคนหนึ่ง
อืม
คุณภาพที่สุดคนหนึ่งเหมือนกัน
เลย ใช่โอ้โหชอบเวลาเห็นเขาร้องเพลงอ่ะ
อยากจะบอกว่า ลูกชายแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเกิดมาแล้วร้องเพลงแรกเลยคือเพลงของเขาเลยนะ
จริงหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย
อ๋อเพลงนั้นพี่แจ้
อ๋อเขาชอบพี่แจ้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เบนเอามาร้อง
เออ cover
พี่เบนเอามาร้องแล้วแฟรงก์เฟิร์ตมันฟังทุกวันทุกวันจนมันร้องเจเจเจเย็นได้เจอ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 
ที่ทำมาเนี่ยไม่มีใกล้เคียงโอ๊ยโอ๊ยสักนิดเลยนะ
ได้แล้ว
เออก็ชอบไหมก็ชอบร้องเพลงไหม
ไม่ชอบ
อ๋อเหรอ
ไม่ชอบแต่ตอนนั้นเขาร้องเพลงพี่เบน
อา
เออ่
เออ
เบนเบนไม่ใช่บิน
ทำไมมึงพูดผิดนี่หน่อยทำไมมึงมีปัญหาอะไรไว้จ๊ะ
ไอ้พูดผิดอะไม่เท่าไหร่แล้วแต่โมโหตรงนี้จะเฉลยทำ
ไม่ใช่
นี่เดี๋ยวเอาแขกรับเชิญเป็นพี่เบนเหรอเอาแขกรับเชิญเป็นพี่เบนเหรอ
เฉลยตลอด
ไปพบกับเขาเลยดีกว่าแขกรับเชิญของเราเบน ชลาทิศ
นั่งเลยค่ะนั่งเลยน้องเบนนั่งเลย
นี่แหมไปให้พี่เบนเขาไปนั่งพื้น
เออไม่
เป็นไงพี่เบนไม่ได้ร้องเพลงมานานยังเนี่ย
เออจะสองปีแล้วครับ
ไม่ได้ไปร้องเพลงแต่ก็เห็นหน้าพี่เบนบ่อยนะในโซเชียลในอะไรอย่างเงี้ย
ทีวีก็ตามโซเชียลก็ตาม
อันนี้อันนั้นก็ยังมีมีกิจกรรมให้เราเห็นหน้าไงก็ยังไม่มีใครลืมเบนเบนอยู่
ครับครับ
แต่
วงการกี่ปีแล้วครับ
เอ่อถ้าปีนี้ก็ก็เข้ายี่สิบแล้วครับ
เร็วนะ
เร็วเร็วเร็วครับ
โอ้
แล้วแล้วเบนน่ะรู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยชอบร้องเพลงตอนไหนอ่ะ
ผมน่าจะเป็นเหมือนหลายๆคนนะคือคือการร้องเพลงมันเป็นเหมือนมันมาใกล้เคียงกับการพูดนะครับ
อ่า
คือผมก็มีความสุขกับการร้องเพลงตั้งแต่เริ่มจำความได้ก็ก็ชอบร้องเพลงแล้วเพราะว่าเพราะว่าที่บ้านนี่ก็จะชอบมีงานปาร์ตี้อ่ะแล้วบ้านเราจะเป็นบ้านบ้านใหญ่ในซอยอย่างเงี้ยเวลาเรามีปาร์ตี้แล้วทุกบ้านจะมารวมกันนะครับแล้วจะต้องมีโชว์จะต้องมีเล่นดนตรีมีร้องเพลงโชว์อย่างเงี้ยแล้วเวลาผมร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าเราเห็นทุกคนยิ้มอะไรแบบนี้เราก็เลยแบบฝังใจว่ามันมีความสุขครับ
เออ เออ มีความสุข เออ
เด็กๆชอบร้องเพลงของใคร
เด็กๆอะฮะ เอ็กซ์ วาย แซด ครับ เอ็กซ์ วายแซด
อ๋อ
ยุ้ยหยาดเยอะ
เออ
เออหยาดเยอะหยาดเยอะหยาด
อ่าอ่าแล้วแล้วฝึกตัวเองไง
คือจริงๆมันมาจากพอพอเรารู้ว่าเราชอบมันก็จะหมกมุ่นอยู่กับมันอ่ะเราชอบชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงแล้วก็จะฟังแต่เพลงฟังพี่เบิร์ดฟังฟังฟังร้องตามร้องร้องมันก็เหมือนกับว่าเป็นการได้ได้ฝึกฝนไปในตัวครับ
เนี่ยพ่อเก่งขนาดนี้หนูว่าต้องฟังเยอะ
เยอะ
หนูว่าเขาฟังเยอะ
คือคนร้องเพลงเก่งๆส่วนใหญ่เป็นคนฟังเยอะทั้งนั้น
เนอะเนอะ
ครับ
คือทุกอาชีพอะเอาจริงๆการฟังสำคัญที่สุด
ใช่
ถ้าไม่ฟังทำอะไรไม่ได้พิธีกรเอาแต่พูดไม่ฟังก็เรียบร้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการฟังสำคัญที่สุดแม้กระทั่งการเป็นนายก นายกสมาคมตลกซึ่งตอนนี้เป็นใคร
โอบะเสียงหนึ่ง
เออโอบะเข้าใจไหมพี่โอบะพี่โอบะต้องฟังเยอะๆมาคุยกันน้องเบนต่อการเข้าวงการเพลงของเบนคือเป็นศิลปินอินดี้
เออ
สมัยถ้าย้อนกลับไปเมื่อเมื่อประมาณประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
จ้ะอ่า
จะเคยได้ยินคำว่าคำว่าเด็กแนว
อ่า
ที่จะมีคลื่น หนึ่งร้อยสี่จุดห้า Fat Radio อยู่ครับแล้วเขาจะเป็นเป็นคลื่นที่ที่สนับสนุนให้ให้คนทางบ้านสามารถทำเพลงทางบ้านแล้วก็ส่งส่งมาเข้าคลื่นแล้วเขาก็จะขึ้นชาร์ต
จ้ะ
เปิดในวิทยุให้คนได้ฟังแล้วแล้วผมก็ก็ได้ร่วมร่วมร่วมกับเพื่อนนะครับฟอร์มทีมขึ้นมาเป็นชื่อว่า
อ่า
Monotone Group แล้วเราก็เลยส่งเพลงเข้าไปในคลื่นนะครับแล้วเพลงมันขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง
โอ้
มันมันก็เลยเริ่มเริ่มมาจากจุดนั้น
เออ
แต่เห็นอย่างนี้นะประธานโทษตอนนั้นมีสาวมาจีบ
ทำไมพ่อ เหรอไม่เหรอ
โอ้มันก็มันก็ต้องมีบ้างอะจำหนูได้ไหมที่ใส่เสื้อยีนยืนอยู่หน้าเวทีมองพี่ไม่กระพริบตาเลยอะค่ะอย่างเงี้ยแบบ
เออ
แล้วชอบ
ยืนอยู่หน้าเวทีอย่างเงี้ยแล้วก็มอง
มองตา แล้วเราทำไงอาการ
ผมก็ทำตัวไม่ถูกพี่
แล้วมาเข้าอยู่เบเกอรี่
หลังจากที่มันเริ่มเข้าชาร์จใช่ไหมฮะเพลงมันก็เข้าหูพี่บอยโกสิยพงษ์จนหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามี บี ไฟว์ บี ไฟว์ ก็คือมีผมมีคุณโตศักดิ์สิทธิ์มีคุณมาเรียมมีคุณเค้กคุณคิววงฟลัวนะครับ
โตนี่เป็นรุ่นเดียวกันเลยเหรอเป็นเพื่อนกันเหรอ
เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน
เมาส์โตหน่อยเมาส์โตหน่อย
จริงๆไม่ค่อยมีอะไรให้เมาส์นะเพราะว่าคนเลวที่สุดในวงก็คือผม